ซีตอนนี้ เขาพบแล้ว เอฟ ซี เออมึงยังไม่พบลาบ้าเอ้ย
Sorry ass D J.
โย what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียด สำหรับคลิปนี้ เอฟ ซี แล้วแม่มึงเอียดมานั่งอยู่ที่อะไร เห็นแล้วไหมทุกคนนี่ใครสนใจนี่เห็นไหมเห็นไหม เอฟ ซี พบแล้วเหรอ เอฟ ซี เออดงสาวน้อยปะแป้งเรียกว่ามึงเห็นลงคลิปนู้นไป เอฟ ซี คลิปสาวน้อยปะน้ำอ่ะไม่ใช่คลิป หน้าหัว เอฟ ซี เออแดงแป้งๆเลยและคลิปนี้ก็คือพบดงสาวน้อยปะแป้ง ฮัลโหล เอฟ ซี เออนี่เขาทักมาเรื่องเงียดกองสามพันแปดทั้งเพ ฮัลโหล
จับมันเป็ดได้เหรอ
ไม่ว่าได้แล้วเงี้ยเด้อสามพันแปดมาเลยเหรออันนี้นะทุกคนมันกลายพันธุ์จากอ่าอีหนอนะ มาผสมกับ หน้าหัวแล้วก็หลุดออกมาเป็นผาแป้งนะทุกคนนะครับสงสัยว่ามันเพื่อนะยังไงจะพาน้องๆนะเลือกต้นที่ว่าหายากเท่านั้นนะเช่นต้นพันนี้ เอฟ ซี หายาก เพราะมันเล็กนะครับทุกคนฉะนั้นก่อนที่จะไปดูอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งเออกดแชร์กดกระดิ่งกดตุ้งกดติง นี่สิ ลูกยางนะนี่ลายหัวเรือนะแล้วก็นี่ก็ลายหัวยาง
จริงเหรอ
เราเอามา
น้องไงมึงบีบดูดิ
นี่เรานี่นี่ทุกคนเราเอามาทำอันนี้นะทุกคนถ้าเราเป็นเด็กเราจะรู้นะว่าเราเล่นกันพันนี้นะเอาให้ตายลูกไหนชนะมึงหมัดตาย
บังหมัด บังหมัดรู้ว่าลูกไหนชนะลูกที่ไม่แตกมึงเห็น
ถูกเดี๋ยวมึงเหยียดทำเลย มึงเหยียดว่า
นี่การละเล่นตอนเราเด็กๆนะทุกคน
มึงเหยียดว่าหัวเสือชนะหัวแมวนะ ทุกคนเลยนะ โอ้มึงมาโดนมันสูด นี่คือทำให้คลิปยาวนะพี่ ที่จริงมึงเหยียดปลาเดินมั่วก็ยาวแล้วแหละ เห็นไหมมึงหมัดมึงเหยียดเก่งไหม
สวย
ใช่เคยเก่งนะ
และลูกอะไรตกลง
ลูกยาง
ยางที่ไหนมังหมัดไม่เห็นเป็นพลาสติกเลย
ฮัลโหลสวัสดีเฮ้ยเสือใครเก่งขบลูกยางนะเอามาขบของเหยียดได้ เพราะลูกนี้มึงเหยียดเชื่อเลยว่าไม่มีเพฟสิเฮ้อใส่เป๋ามาดมาเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์เลยมารับชมกันเลยว่ามึงเหยียดจะได้สาวน้อยปะแป้งด่างสักต้นไหมแต่ว่ามึงเหยียดว่าน่าจะเจอนะเพราะว่าเห็นไหมทุกคน นี่มันกลายพันธุ์มึงเหยียดจะเก็บต้นเล็กๆไปพอนะแล้วก็ไปใส่ถังอันเล็กแล้วมึงเหยียดจะขายถังสามพันแปดเหลามึงเหยียดไปสิตามมาเลยไป
สามเป็ดได้เหรอ นี่ต้นนี้ด่างไหมมึงเนี่ย
ไหน นี่โอ้โหมัดน่าจะดังมาเด้อ มาดเราแต่ว่าจริงน่ารักมาเดี๋ยวนี้ ต้นเล็กๆมาเดี๋ยวน่ารักจริง
แต่ว่าต้นใหญ่กันนะ
อ้าวมาดฮ่า
โอ้โหด่างขาว
เอฟ ซี
ด่างขาว
ฮ่า ฮ่า ฮ่าเอาเลยเราบังเอียดถ่ายเลยเลยเราไม่รู้ละ มึงเอียดจะให้เลยนะว่าความเยอะมันหนักหน่อยในพีนิ่ง คือมันเยอะมากนะทุกคน
เยอะทุกคนเลย
คือใครสนใจติดต่อบังเอียดมาเลย
เลือกไม่ถูกเลย
ติดต่อบังเอียดมาเลยและบังเอียดจะมาขุดให้นะเฉพาะคนที่สั่งก็พอ
ใช่
คนที่ไม่สั่งบังเอียดก็จะไม่ขุดนะครับเพราะบังเอียดไม่มีที่ไว้เห็นไหม
บางอย่างไม่มีที่ไว้
หนัดเนียนเอฟซีจะแจกเลยเลยนี่ละ โอ้ละอันนี้บอลดำนะเออไม่ใช่อันนี้เฟิร์นก้านดำนะเดี๋ยวมันจะเก็บเราไปด้วยใส่หัวกลัวนะ ยิงมันมาด้วยสวยนี่ เอฟ ซี นี่นะครับเดี๋ยวมันจะให้เป็นกอเป็นกอเลยนะ ใครสนใจกอไหนก็แคปหน้าจอแล้วทักมาเลย จริง จำไม่ได้ นี่ เอฟ ซี นะ มีหลายกอมากเยอะมากมันคือดงเลยนะทุกคนคลิปนี้บังเอียดไม่หลอนเหมือนคลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วคือยังอยู่สองสามกอบังเอียดทำเป็นเยอะนะ แต่คลิปนี้ บังเอียดจะทำให้เยอะกว่าคลิปที่แล้วห้างมาดพบแล้ว เอฟ ซี มึงมาด มึงมาดมาตอนนี้ เอฟ ซี พบแล้ว สาวน้อยปะแป้งด่าง สาวน้อยปะแป้ง ดังมากจริง อืม เอฟ ซี เลยไหม มากับบังเอียดได้ผลเพลงมาเด้อ คุณเลิกมาโซฟอร์มสวยด้วยตอนนี้
สวยสวยสวย
นี่ดังนิดนึง
กูดกูดกูด
ดังถึงก็เล็งว่าดังแดดมึงอย่าเด้อเออไม่ปลื้อเลยไอ้พิมพ์มาตะ ใครที่ว่าพิมพ์ว่าดังแดดเป็นนั่นพิมพ์มาเลย เอฟ ซี เบอร์ด่างแดดก็ต้นห้าร้อยนั่นนั่นต้นห้าร้อยนั่นนี่ นี่ก็ห้าร้อยนั่น
โอ้ยน่าทำไม่เป็น เลือดเลยเหรอ
ใบหนึ่งใบหนึ่งใบหนึ่ง
เลือดเลย
ลดลดลดหล่อ เอฟ ซี นี่เจ๊กๆหมด เอฟ ซี หล่อ อีเหนียวมากมานี่
ไม่น่าไม่ใช่
หรือว่ามันกลายพันธุ์นะ
ไม่แน่มันอาจจะกลายนะ
หินสวยเรงทุกคนเลยนี่แต่ละต้นนี้หรอ
ก็บางอย่างพยายามดูให้สีขาวเยอะๆเลยมันจะสวย
โอเคได้จัดไปมาต้นตัวนี้ก็สวยทุกคนอือหือ
ลายขาวเยอะๆ สวย
สวยทั้งเพลงมาดูโรงมาต้นนี้ก็ได้มาดู
ใบมันนี่
อืม
นี่
ใช่ อะไรนะ
ใบมันสวย
ดูหมัดอะไรลูกนี่ตรงนี้หยอมนี่มาดูสวยนะเลยนี่
เออลูกมันขึ้นมันมันนั้นสวยนะ
นี่ทุกคนนี่หยอมนี่ทุกคน
แต่มันเหียนไม่เอาไปทำกระถางเล็กๆมั่ง
ก็นั่นเลย
น่ารักดีนะ
ไม่บางเงียดเดี๋ยวก็ไปผ่าหัวที่บ้านเอานี่
ตัวนี้สมบูรณ์หนัดมีดเลย
โอ้มาดูนี่ด่างจริง
นี่ตัวนี้สมบูรณ์หนัดมีดนี่
เอาไหน
ใบไม่พังสักใบมีชมพูนี่ด่างชมพู
อ๋อมึงมาด
อืมนี่
มึงมาดสาวน้อยปะแป้งชมพู
นั่นแน่ มันเอามาตอนนี้
โอ้โรยลาวจัดไปมาด
มันเอานะตอนนี้นะ
นั่นเอาไปเลยมาด
โอ้ยมันมาโอ้ย
โอ้ยแล้วไม่มีของแล้วมึงมาดมีของ
โอ้ทุกคน โอ้เลิศทุกคนเออ
มึงมาดมีของ
โอ้
อันนั้นมึงมาดได้ชมพูใช่ไหม
นี่นี่ลายชมพู
อืมในวันนี้ก็ลายชมพู อืมชมพูต้องสวนมาดู
ไม่ใช่นี่ใบเดียวมันเลยใบอื่นไม่เป็น
นี่ชมพู
ใช่
นี่
ชมพูพันไหนชม
นี่
ไม่ใช่คือลายสีขาวนี่มันจะเป็นชมพู
อ๋อเป็นชมพูอืม
เฮ้อ
สวย
เห็นไหมนี่ลายสีขาวจะกลายเป็นชมพูนี่สีขาวมันมี
ใช่ จริงๆนี่จริงทุกคนดูเลยดีนะ
นี่
นี่นะ
นี่ยอชมพู
มันมันกลายพันธุ์นะสิ
ใช่
เดี๋ยวมึงจะป้าหายมึงหมัดเลยนะ
เดียวกันนี้ของเนี่ย
ใช่ใช่ อืมเอฟซีนี่ ลงมารู้จักเจกหมด
คือมันกลายพันธุ์มันนี่ของมันเอา
อันนี้ ใครที่ใครที่ยังไม่ได้สาวน้อยปะแป้งนะ ทักมานะมึงจะแจกโอเคมาแจกเรา
โอ้ยคุณตา
ใช่มึงจะทำคลิปแจกแจกเราแจกสาวน้อยปะแป้งเรา
เด็กต้นเล็กๆมาแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
เด็กต้นใหญ่
ใช่ใช่ถ้าแจกต้นใหญ่นี่คือลำบาก ใครสนใจก็ทักมาเลยทักเฟซมาเลยมึงจะแจกต้นเล็กๆนะ
เก็บมาเก็บมา
เก็บมาเก็บมาเก็บมา
เก็บมาเอาต้นไหนมึงอย่าถ่ายคนดูที่ต้นเลย
ใช่เนี่ยเนี่ยตายอยู่ เก็บมาเลยไม่มึงเราเลือกให้ดีกว่ามาเดี๋ยวเวลาฟอร์มเดี๋ยวมันจะได้พังมาเรา ใช่ใช่นี่คือแจกหลายพี่เออ
คนดูเยอะหลาย
อืมโรยเลยโปรเจกต์ถึงตัวเบนหลายพี่เออ
เวลา
นั่นมัน
เยอะลา
ฮัลมา
เขาเกลียดแล้วทุกคน
ใช่เลยเขาขายต้นห้าร้อยเรามาแจกนี่
มีต้นเดียวจริงมันมีแต่ไม่มี
จริงของมัน
จริง
นี่มึงเห็นหากันไหม
ไม่เห็นนั่น
หายเลยนี่ลองมาดูนี่ลอย
เห็นไหมมีสีขาวก็เป็นสีขาวนี่สีขาวออกชมพู
จริงจริงเอฟ ซี นี่มึงเห็นพบดงแล้วมาเด้อ
จะต้องหาต้นเดียวให้ได้เลย
มา เอฟ ซี อ้าวแก้วน้ำมึงเอ็ดมึงเอ็ดจะตั้งไว้ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวมึงเอ็ดไปเอาดีกว่าเดี๋ยวมึงเอ็ดเป็นลม เอฟ ซี
ไปเอาได้เหยียดมือ เดี๋ยวอย่างน้ำมึงเนี่ย
เอฟ ซี รอให้ตายเถอะพระเจ้า เรามาพบกับดงนะครับผมทุกคน เรามาพบกับดง ดงสาวน้อยแป้งปะสวยเลยไหมจริง หนัดแรงนี่รอ ใครที่หายากที่บ้านนะครับทุกคน แล้วพิมพ์มาด้วยว่าบ้านผมยังกะเอมไงเด้อพิมพ์มา
นี่ก็ส่งไม้บางเหยียดมั่ง
ใช่โอ้มาพบด่างแล้วเหลามาเด้อ ด่างแล้วเหลา แล้วเหลาบังเหยียดประจำเลยนี่
นี่อะไรดังนี่ผู้
อ๋อได้จัดไป บังหมัดขอว่าให้บังเหยียดหาด่างชมพูนะทุกคน
ต้นเดียวเลย
ต้นเดียวเลยนะว่า ตั้งสวนแนงต้นเดียวเลยนะ
นี่เป็นขาวไปที่ขาวก็เป็นสีขาวนี่เป็นสี
ด่างชมพูนะทุกคนบังหมัดว่านะ นี่นะเราต้องช่วยหาดีๆนะ เห็นไหมทุกคนรอ นี่ทุกคนมันเพนี่ รอยเข้ามาขุดกันจังแล้วนะพี่เสือ หนัดเนียนเลยนี่ เงียดพาไปหาดงเนี่ย อืม อ๋อละ มาดูเอาไม่หมด เอาไม่หมดนั่นมึงเงียดบอกแล้วว่าเจก เอาไม่หมดนี่คือเจก เอฟ ซี อืม ฮัลละ
ชี้มาบางเหยียดขุดให้ไม่ได้
ได้มาขาวชมพูใช่ไหม อุ้งมาดูต้นเล็กนี่สวยหนัดออกมาดู มาต้นเล็กนี่สวยหนัด ก่อเล็กนี่สวยหนัดทุกคนเลยฟอร์มนี้ แน่นเลย แน่นเอียกเลยทุกคน เดี๋ยวมึงอยากจะพาน้องๆไปหาแบบ ลายที่บางหมัดว่าไม่มีนะทุกคน อ่า บางหมัดว่าไม่มีเราต้องหาให้เจอนะ นี่ทุกคนมันเหมือนกับอันนู้นเลยนะอีเหนาเลยนะนี่ เหมือนกับอีเหนาเลย ไม่ใช่อีเรานะทุกคนอีเหนา ลองมาดูเซ็กๆเลย อือหือ ถึงเขาบอกว่าบังเอียดขุดให้นุ้ยการบังเอียดขุดให้นุ้ยต้น ทักเควสมาบังเอียด เดี๋ยวเมียดขุดให้ทุกคน นี่ทุกคนเห็นแล้วไหม เจ๊กเจ๊ก อ๋อล่อบางมาด เออเขาขายกันพูนี่ที่ขายแพงๆกัน แล้วยังกะลักกะเอหมดนี่ฮือ เฮีย ฮัล นี่มึงเหยียดพาชมก่อนนะพี่พาชม เดี๋ยวมึงค่อยขุดนี่พาน้องๆชมก่อน ว่ามันเยอะแค่ไหนนะ รอบังมาดูใบนี้จะสวย สวยหนาด พาชมทั้งสวนก่อนเดี๋ยวค่อยพาขุดนะทุกคน อ๋อ คือวันนี้มึงเหยียดถ่ายทั้งสวนก็น่าจะไม่หมดนะพี่ มึงมาเด้อ มึงเหยียดถ่ายทั้งสวนก็น่าจะไม่หมด โอ้ไลฟ์เร็ว หนัดเนียนจริงเลย อืมแรงนี่ อัลลัง แต่ไม่พบต้นที่มึงหัดว่าทีดิ ให้สีขาวมันเป็นสีชมพูมัน จริงอะไร ใช่ใช่ไม่พบตีไม่พบตี ยังอยู่ต้นเดียวตอนนี้ในสวนนะทุกคน เราไม่พบเหมือนที่มึงหัดพบตีนะทุกคน แต่มึงพยายามหาเลยนะ หาให้ทุกคนเลยนะว่า มันเป็นมันพืชนะทีวันนั้นนะ อือด่างไหมตัวนี้หมัด ไม่ด่างนะตาด่างเงินเอาเสียเลย โอ้ละไอ้ปลิวนี่ ตั้งโคนไอ้ปลิวละทั้งสวนในนู้น อ๋อละ พอแล้วเลยมึงเห็นว่า คลิปมันยาวเดี๋ยว เอฟ ซี จะหัวหมดมาเลย อืมหนอดเลยโอเค ถึงไหนๆก็รู้เรื่องกันแล้วเนาะซี่ตอนนี้ เขาพบแล้ว เอฟ ซี มึงเห็นไม่พบละบ้าเอ้ย เขาพามาจากบ้านนี่เดียว เอฟ ซี ใส่ป้าไว้ร้อนมึงเอียด เห็นเลยไหมทุกคนนี่คือเรื่องของริสกีเดินมาก่อนมาหลังไม่เกี่ยวขอให้อัลเลาะห์ลงชื่อไว้ให้เคยคนนั้นก็ได้ เอฟ ซี ฉะนั้นอย่าลืมรักของเพื่อนเพื่อนไปไว้ที่บ้านสวยก็เจอกันใหม่คลิปหน้า เงียดปลาชมแล้วนะ ดงพราวน้อยปะแป้ง โอ้ สำหรับคลิปนี้มึงก็ขอตัวลาไปก่อนมึงขอตัวไปขุดก่อน เพราะว่าหลายคนสั่งมา ต้นหนึ่งสามมันไปแล้วเหรอ ฉะนั้นมึงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์อย่าลืม subscribe แล้วอีกพีหน้ามึงจะพาไปชมต้นอะไรตามรับชมกันในพีหน้าเลย เอฟ ซี เฮ้ยสำหรับวันนี้เราจะไปก่อนสวัสดีอย่าลืมกดดูคลิปใหม่ตรงนู้น คลิปใหม่ตรงนี้ที่น้องไม่ได้ทีกดได้หมดไปเลย เอฟ ซี กดได้ยุ่มยำตุ้มตามไปเลยนี่ที่มึงเห็นขึ้นโชว์ไว้นี่แถวนี้ และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับทุกคนสวัสดี